ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผมอันนี้แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ 26 เดือนธันวาคมนะครับเนาะกะสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งราคางัวอยู่ที่ ตลาดชมพูบุตรหรือตลาดหนองแกจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับพี่น้องครับว่าราคางัวก่อนปีใหม่นะครับเนาะของปี 63 นี่จะเป็นจังไดนะครับพี่น้องครับกะสภาพพี่พาน้องมาเบิ่งเริ่มในโซนของงัวงามกันแล้วกันครับพี่น้องเนาะว่างัวงามโซนทางนี้ประจำสัปดาห์นี้ราคาจะเป็นจังไดนะครับจะได้กับฝากพี่ฝากน้อง กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนี่เริ่มจาก ตัวนี้กันแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักเลยแหละครับผมเดี๋ยวสิพาสอบถามข้อมูลจังของพี่ผู้นี้ไอ้ครับเอามาจากตัวครับมื้อนี้ สามตัวนะครับเนาะเอาเริ่มที่ละตัวตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
59,000
59,000เด้อครับเด้อสำหรับวัวสาวครับพี่น้องว่าวัวตัวนี้จักเดือนหรอครับ ปีกว่าๆนะครับพี่น้องครับอยากจะได้ วัวสาวนะครับพี่น้องเนาะตัวนี้ 59,000เด้อครับเด้อในเรื่องของโบสของจิมดำนี่ก็ นี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอานะครับเนาะตัวนี้เงาหางใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ส่วนสูงก็จะอยู่ที่135บวกได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้ตัวหนาก็ถือว่าลำตัวยาวดีอยู่นะครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้แล้วก็ในส่วนของน้ำของเรื่องก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อผู้ใดมักหน่อยมักหลายส่ำใดนะครับผม59,000ตัวนี้ละไอ้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ 39,500ครับพี่น้องซึ่งเป็นงัวแดงนะครับพี่น้องครับ 39,500กับบ่แม่นตัวหน่อยเด้อครับพี่น้องตัวนี้เนาะสีดำๆวัวสาวตัวนี้ปีพอ2 ปีไหมครับตัวนี้ ยังนะครับเนาะว่างัวปีกลัวคือกันนะครับได้เป็นงัวสาวอยู่นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับเนาะส่วนสูงก็สิประมาณ130ได้เด้อครับตัวนี้ก็ได้ เห็นนะครับเนาะ ส่วนจิ้มนะครับพี่น้องจิ้มดำ นมนะครับพี่น้องนมซีเต้า ว่าแน่ใจว่าเห็นคนไหนครับผม บัดนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับไอ้ครับ ตัวนี้45นะครับเด้อ ตัวนี้2 ปีผสมไหมครับตัวนี้
ยังครับกำลังขึ้นครับ
2 ปีพร้อมผสมเลยนะครับเห็นว่าขึ้นแล้วว่าสั่นว่าตัวนี้จะออกในลักษณะของสีแดงเป็นลักษณะสีแดงขอบเปลือกนะครับพี่น้องครับนี่แหละทายืนสวยๆแบบนี้ส่วนสูงส่วนท้ายก็จะอยู่ที่ประมาณ137ได้นะครับพี่น้องครับถ้าใครสนใจอยากจะได้นะครับเนาะเจ้านี่เพิ่นมีมา3ตัวนะครับเด้ออันนี้จิ้มสีชมพูนะครับพี่น้องครับ ถ้าใครอยากจะได้เดี๋ยวจะไปขอเบอร์โทรศัพท์จาก เจ้าของงัวเพิ่นไว้ครับพี่น้องครับ วันนี้ไอ้ครับฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ 093 413 0382งัวไอ้มาจากบ้านไหนครับนี่ อำเภอเมืองวดีนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ คู่งามๆคู่แม่ลูกคู่นี่ครับพี่น้องครับ ลูกนี่แดงสวยมากๆเลยนะครับพี่น้องเด้อ นี่ถ้าผู้ใดมัก คู่นี่นะครับพี่น้องต้องบอกเลยว่าสวยมากๆครับในส่วนของลูกนะครับลูกนี่ถือว่าโตยาวเลยแหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะวนดูให้ดูรอบๆนะครับเนาะ เนี่ยสีดำทั้งแม่ทั้งลูกในเรื่องของโบสนี่ก็หลายเด้อครับเด้อนี่แหละครับผม เดี๋ยวไปสอบถามดูกันว่า วัวแม่ลูกคู่นี่เป็นลูกของพ่อใดครับผมจะเปิดไว้เท่าไหร่ ไอ้ครับจ้างของไอ้นี่ เอาจ้างลูกตัวงามๆนี่เป็นลูกของพ่อใดครับ
ลูกฮุตตันครับ
ลูกฮุสตัน 999/1 ตัวนี้สีแดงสวยแล้วก็น้ำหนาหนังหนาดีเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละหัวโลนๆเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ถีบหูดำนะครับพี่น้องครับ ถีบหูดำนะครับเด้อขอขาดำนะครับเครื่องบดกับมาครับผมอันนี้ลูกตัวที่ใดของแม่เพิ่นครับ
ลูกแรกเลยครับ
ลูกแรกนะครับนอกจากเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้4 เดือนครับ
วัวอายุ4 เดือนนะครับเด้อตัวยาวเลยล่ะ สวยสวยสวยนะครับเนาะ วันนี้ไอ้ตัวแม่นี่ผสมไว้ไหมครับ
ว่าครับว่าต้องผสมครับ
แม่ทองว่างอยู่นะครับพี่น้องเด้อวันนี้คู่นี้ไอ้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
ไว้ก็หาครับต่อได้ครับ
อันนี้คู่นี่งามๆนี่ต่ำแสนนะครับพี่น้องเด้อ95สวยมากๆเลยครับพี่น้องถ้าใครอยากได้เนาะต่อรองได้อีกนะครับเด้อมักตัวใดมักคู่ใดนะครับเนาะกติภาพีพี่น้องค่อยๆทยอยเบิ้งไปนี่แหละครับในโซนของวัวงามไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
096ครับ
096
332
332
7154ครับ
7154ฝากที่อยู่บ้านนะครับบ้านไหนครับคอกไหน
น้องโจครับ
บ้านน้องโจดนะครับพี่น้องเด้อน้องโจดสารคามนะครับพี่น้องเด้อเพิ่นก็สิมีงัวงามแบบนี้มาให้พี่ให้น้องประจำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องเนาะจังงัวสาวหน่อยทางนี้เพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่เนาะเอาจากตัวนี้ก็แล้วกันนี่พอ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
53ครับ
53นะครับพี่น้องเด้ออันนี้งัวจักเดือนละครับนี่
8 เดือนกว่าครับ
8 เดือนกว่าเด้อครับพี่น้องครับอันนี้ลูกของพ่อได้ลูกพ่อได้ครับนี่
หมดตัน
ลูกฮุสตัน 999/1 นะครับพี่น้องครับตัวนั้นกับฮูตันเหมือนกันนะตัวแดงๆเมื่อกี้ครับพี่น้อง
บ่ได้เฮ็ดเขา
อันนี้ตัวนี้ว่าได้เห็ดเขาครับพี่น้องถามว่าตีไว้ในเรื่องของเขามันยังอยู่นะครับตัวนี้ก็สวยกับเนื้อหนังเต็มเหมือนกันครับพี่น้องนี่หน่อกระตั้งดีนะครับเด้อตัวนี้เด้อกับเหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์ได้คือกันครับพี่น้อง บัดนี้ตัวนั้นเจ้าเดียวกันปะครับ
เจ้าเดียวกันครับ
เจ้าเดียวกันเด้อตัวนั้นเท่าไดครับนะ
62
62นะครับพี่น้องเด้อเป็น ลูก CY096 กับลูกฮูตันนะครับอันนี้ลูก CY096 ส้นสูงตัวนี้ก็440ได้นะครับตัวนี้ก็ประมาณ135ได้นะครับพี่น้องย่างเต็มที่ก็ได้ครับ นี่แหละถ้าไผมาคู่นี้นะครับเด้อ ยกบัดนี้ถ้ายกคู่นี้ได้เท่าไหร่ครับ
โอ้ยแสน <laughs> แสนตัวเด้
จะรวมกันเอานะครับพี่น้องเนาะเอาไหมครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
53
53ตัวนั้นแหละครับ
2
62รวมกันเอาพี่น้องอยากจะเอาคู่กับต่อได้อีกครับพี่น้องเด้อ
ต่อได้ต่อได้
ต่อได้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
087
087
146
146
8852
8852กะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองนะครับพี่น้องครับเหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์ทั้งคู่แหละครับถ้าไพ่มากแบบนี้เพราะว่าเนื้อหนังนี่ก็เต็มดีขึ้นกันนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละน้ำกันหนาขึ้นกันครับพี่น้องในส่วนของลึงก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อว่ามักหน่อยมักหลายส่ำใดครับผม นี่แหละ ตัวนี้เดี๋ยวโครงสร้างรูปร่างสูงใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้ก็ได้นี่ ถ้าใครชอบแบบไหนนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้งัวกับกำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆกับมีนะครับพี่น้องครับ
หมอถามมาจักบาท 90,000โอ้ยซื้อ120,000อยู่แม่ห้อง90,000บ่ซื้อหัวปอดมันดอก
<laughs> นี่นะครับเด้อ ที่เบิ้งว่าอันนี้เพิ่น อันนี้ขายยังครับ
ยังครับ
อันนี้แม่ลูกคู่นี่ลูกตัวใดครับนี่
ลูกอัน ผมตัวมาครับแต่ว่าตัวทองไม่เนี่ย เขาทองเสื่องหุ่นตันครับ
โอ้แม่นี่ผสมหุดตันไว้นะครับเด้อเป็นงัวบดดีนะครับกินดำขอบตาดำแล้วก็ในส่วนของลูกนี่คมโตแต่ว่าคมโตนี่เนื้อหนังสีนี่ดีเลยแหละครับพี่น้องเนาะถือว่างามเลยล่ะตัวนี้ก็ได้จักเดือนละครับตัวนี้
มันสิบ่4 เดือนกว่านี่
ประมาณ4 เดือนนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่ง ส่วนหางส่วนท้ายนะครับเนาะนี่แหละเงาหางก็ถือว่าใหญ่จิ้มดำดีนะครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้บัดนี้คู่นี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
63ครับ
63,000ก็ถือว่าพอต่อรองเอาเด้อครับเด้อตัวนี้ไอ้ได้ลูกตัวแม่แล้วก็แม่นี่ผสมหุดตันไว้นะครับหุดตันนี่มีใบมีหลอดให้บ่ครับตัวผสม แม่มัน
มีอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้ผมซื้อกันอยู่นะผม
โอ้
ใบกับหลอดอยู่เฮียนผม
ก็ได้เอามาเลยแม่นเถอะ นี่นะครับเด้อถ้าใครอยากจะได้นะครับนอกจากเดือนละพี่ตัวแม่มัน
ตัวแม่มันจะเข้า2 เดือนแล้วครับ
ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
096
096
332
332
7154
7154นะครับพี่น้องครับส่วนสูงตัวนี้ก็สิประมาณ110ส่วนนั้นก็สิประมาณ140เนี่ยยังนั่นครับพี่น้องครับ มักตัวใดชอบตัวใดนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทั้งงัวของห้อยติ๊กตัวนี้เพิ่นมีมางามอยู่เด้อครับพี่น้องเนาะหัวโล้นๆครับพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้งามนะครับพี่น้องเด้อสีแดงเข้มดีครับพี่น้องเดี๋ยวในส่วนรายละเอียดของงัวเนี่ยให้ทางห้อยติ๊กนี่เพิ่นอธิบายเองนะครับเนาะพี่น้องแล้วก็ฝากเบอร์โทร บัดนี้ ขอรายละเอียดงัวนะครับ
แม่สาวค่ะลูกสติงเล่ค่ะแม่สาวลูกสติงเล่ค่ะสูง140ค่ะเปิดราคาไว้54,000ค่ะภาคอีสานส่งฟรีค่ะรับประกันตามมีชแนลค่ะเอกสารใบหลอดครบค่ะ
ครับผมใบหลอดครบนะครับพี่น้องบัดนี้ตัวนี้แหละครับ
42,000ค่ะ
ตัวนี้42,000นะครับงัวคนหัวโล้นๆสวยๆทั้งคู่นะครับ
ลุ้น
ลุ้นทำ ครับผมตัวนี้ลูกไอ้ของสายทั้งไหนครับพ่อเด้อ
ปีศาจแดงค่ะ
ลูกปีศาจแดง PZ130 นะครับพี่น้องครับสวยๆนะครับเลือกเครื่องบูทกับแบบนี้แหละครับผม วันนี้ให้ห้อยติ๊กฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
063
063
635
635
2324
2324นะครับเนาะวันนี้ยุคอกมีอีกบ่ครับของห้อยติ๊กครับผมมีอยู่นะครับเนาะนี่นะครับเลือกถาไผอยากจะได้ง่วงงามนะครับพี่น้องเนาะทั้งของห้อยติ๊กเพิ่นกับมีให้อยู่ประจำนะครับพี่น้องครับสนใจตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะยังว่าวนเบื้องรอบๆอีกรอบนึงนะครับผม ตัวนี้แดงดีสวยดีครับพี่น้องนี่แหละส้นไทยครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อมีมาให้2ตัวหัวโล้นๆสวยๆครับพี่น้องครับ นี่เนาะมักตัวไหนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวก็จะ
บ้านไหนมาพูดมาเหลียฉัน
พอยังมีกับมันหาสื่องวดหรือมาหา
หัวกันสีอย่างเนี้ยกูมาอุก
อีพอ มาหาสื่องวดหรือมาหาแซวผู้สาวตัวนี้เฮ้ย
แซวลูก
แซวลูก ครับผมบอกนัวหัวมวนไปแต่นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูเรื่อยๆครับพี่น้องครับ วันนี้ในส่วนของตัวนี้นี่ไอ้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ 55เนาะอันนี้ทองนี่มันมั้ครับนี่ทองไอ้ไส้พอไหนครับ สติงเลมีใบมีหลอดให้นะครับเด้อนี่ ผสมวันที่เท่าไหร่ครับ อันนี้ทองสติงเลนะครับพี่น้องครับถ้าใครสนใจ อันนี้ก็ครับ15 มีนานะครับเนาะไล่เอาเด้อครับพี่น้องเจ้าเดือนแล้วก็หลายเดือนแล้วล่ะครับพี่น้อง ไอเอามาจากตัวครับมื้อนี้ ตัวเดียวนะครับเนาะนี่แหละครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเด้อมาจากบ้านใดครับนี่
ทางเกษตรครับ
ทางเกษตรนะครับพี่น้องครับ ทางเกษตรวิสัยนะครับพี่น้องเด้อฝากเบอร์โทรนะครับ 061 486 6025นะครับพี่น้องครับ บัดนี้ก็สิพาเบิ่งตัวนี้อีกนะครับได้พี่น้องเด้อเป็นงัวสาวคือกันล่ะครับพี่น้องตัวนี้หัวหล่นๆแล้วนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจแบบนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าลูกของพ่อใดเพิ่นเปิดไว้เท่าใดครับอันนี้ลูกพ่อใดครับพ่อนี่
520ครับ
ลูก520 520นะครับพี่น้องเนาะ SK 520ไอ้มดแดงนะครับเด้อ งวดจากเดือนแล้วครับพ่อตัวนี้
11 เดือนครับ
11 เดือนนะครับท่านได้ถึงขวบแต่ว่าตัวใหญ่เนื้อหนังก็ดีคือกันครับพี่น้องสีแดงเข้มนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
ห้อง59ครับ
59นะครับพี่น้องเด้อเป็นงัวสาวถ้าใครอยากจะได้ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับเนาะพี่น้องราคางัวส่วนงัวงามก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปขอเบอร์โทรของคุณพ่อเพิ่นไว้ครับพ่อเบอร์โทรศัพท์หยังครับ
ครับ 081
081
928
928
1933
1933งัวพ่อมาจากบ้านไหนครับนี่
คนไส้ครับ
คุณทรายนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับเด้อก็สิมีให้ฟรีให้น้องได้เลือกหลากหลายนะครับเนาะแล้วแต่ผู้ใดสิมักตัวใดนะครับเด้อ วันนี้ก็ในส่วนของลึงในส่วนของน้ำก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอานะครับเด้อนี่แหละตัวนี้หูบ่เลยปากนะครับพี่น้องครับ นี่เนาะความลึกก็ให้พี่ให้น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อน้ำหน่อยหรือหลายครับผมแต่ผมว่าไอ้ในส่วนของลึงนี่ก็ถือว่าพอดีอยู่ครับน้ำก็ถือว่าหนาเลยครับตัวนี้ก็ได้เนาะ นี่นะครับเด้อหนอกก็ได้ถ้าชอบตัวนี้เพิ่นเปิดไว้50กว่าครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพา วันนี้สิพาเบิ่งอีโล่นงามๆหัวโล้นๆงามๆตัวนี้ครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งด้านข้างนะครับพี่น้องครับ ด้านข้างสวยๆตัวนี้ล้นธรรมชาตินะครับหัวโล้นงามหน้าสวยครับพี่น้องตัวนี้เนาะหัวหน้าแหลมๆครับพี่น้องไอหัวแหลมดีครับพี่น้องครับ ลำตัวก็ถือว่ายาวแหละครับพี่น้องตัวนี้ แดงดีเนื้อหนังดีนะครับเด้อวันนี้ตัวนี้ไอพอห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้องหก
65นะครับเนาะงวดจักเดือนแล้วครับพ่อ
ปี
20 เดือนผสมท่านผสมนะครับเนาะ
ใส่เบนเทนไว้2 ตุลา
โอ้ใส่เบนเทนไว้นะครับได้พี่น้องเนี่ยจิ้มดำๆนี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งส่วนท้ายนะครับเนาะดูส่วนท้ายนะครับเนาะ นี่แหละส่วนท้ายเงาหางนะครับ นมตัวนี้สีเต้าอยู่ด้วยครับพี่น้องเด้อ นมสีเต้าไม่มีงดตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับเนาะ บัดนี้ในส่วนของท้ายนะครับเด้อถ่ายไผ่มองหาแม่พันธุ์ตัวนี้ท้ายมันจะเบิ้งสังเกตนะครับพี่น้องเด้อสวดออกมาถึงคอขาหลังนะครับพี่น้องท้ายใหญ่หนาดีครับเนื้อหลายครับพี่น้องตัวนี้ บัดนี้ในส่วนของล้นธรรมชาติถ้าใครชอบนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละตัวนี้ก็ถือว่าหนาสวยครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อแล้วก็ไล่กว้างมากว้างกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อมักแบบใดครับผม นะครับเนาะมื้อนี้ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ เท่าไหร่ก็65เด้อครับอยากได้แต่ว่ามองเอาเพิ่นก็สิมีในใจอยู่แหละครับพี่น้อง ผู้ใดให้ได้เท่าใดก็จังว่ามานะครับเนาะตัวนี้ก็งามคือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปขอเบอร์โทรศัพท์เพิ่นไว้นะครับเนาะไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
085
085
136
136
3621ครับ
3621นะครับพี่น้องเด้อนี่งัวเฮามาจากบ้านไหนครับ
อยู่เสครับราชภัฏ
เสลภูมินี่นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะ เห็นตัวแดงๆงามๆอยู่นี่นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมยางสีผ้ายางไปเบิ่งตัวแดงๆตัวนี้อีกนะครับเนาะเห็นแวบๆเข้ามาเมื่อกี้
เอาให้มันตายรถ โอ้ย
นี่นะครับเด้อ ตัวแดงๆตัวนี้งามเลยดิครับพี่น้องนี่ ตัวแดงๆไอ้นั่นของผู้ใดครับพ่อ อ๋ออันนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับ เป็นลูกตัวนี้ป่ะเมื่อกี้นะโอ้งามครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาน้ำไปเบิ้งตัวลูกมันนะครับเด้อ แดงดีเลยครับพี่น้องตัวนั้น
มาเร็ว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 
เห็นนะครับเนาะ งัวจากเดือนแล้วครับลูกตัวนั้น
6 เดือนครับ
6 เดือนนะครับลูกพ่อใดครับ ลูกของ DB นะครับพี่น้องครับ DB 1/201 ของอันดามัน ไอ้ลูกเกิดวันที่ เท่าใดล่ะฮะนี่คือว่าเขียนเลยเห็นละ
ซ่อนกัน
มันซ่อนกันติเปิดให้เบิ่งได้พอ มันซ่อนกันนะครับเด้อวันเกิดของลูกกับวันที่1วันที่1พฤษภานะครับเกิดวันแรงงานพอดีครับพี่น้องตัวนี้ลูกของ DB อันดามันนะครับเด้อ ส้นสูงก็เกือบ130แล้วครับพี่น้อง
นี่แม่ทับไม่เลยครับ
วันนี้แม่ใส่สติงเล่นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละในส่วนของตัวแม่มันผสมสติงเล่วันที่เท่าไหร่ครับวันที่30พฤศจิกากับพันรอบ นี่แหละครับพี่น้องเด้อ
รอตรวจ
นี่นะครับรอตรวจนะครับเด้อส้นสูงกับ450ได้นะครับแล้วก็แม่พันธุ์ตัวนี้เป็นงัวที่ยาวด้วยครับพี่น้องเด้อตัวยาวมากๆครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากจะได้ แต่อยากให้เบิ้งลูกนะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าลูกงามไม่ดีแต่ว่าเพิ่นนั่นไปหาเล่นนะครับพี่น้องเนาะ น่ะจิ้มดำๆนี่นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมองหางัวงามคู่นี้ถือว่าแนะนำเลยล่ะครับพี่น้องครับนี่ ตัวนี้ลูกสวยมากๆครับพี่น้องครับนี่แหละลูกของ DB 1/201 อันดามันนะครับเนาะเนื้อหนังไทยเต็มดีตัวไหนครับพี่น้องนี่แหละในส่วนของไทยจิ้มดำนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของเม็ดสีนี่ต้องบอกเลยว่าเม็ดสีนี่แดงเข้มมากๆแดงเลือดหมูนะครับเด้อมาเบิ่งกันว่า จังคู่นี่เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่นะครับเนาะ นี่นะครับ วันนี้คู่นี้เท่าไหร่ครับคู่นี้
เปิดไว้200,000ครับ
เปิดไว้200,000นะครับแต่ว่างามครับพี่น้องนี่นะครับโดยเฉพาะลูกเหลือกินครับพี่น้องนี่ ลูกเหลือกินขาดแล้วนะครับพี่น้องแล้วก็แม่ไส้สติงเลรอตรวจนะครับเนาะ200,000
เพิ่นให้140,000ได้บ่ขาย
ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
088ครับ
088
318
318
2792
2792งวดจากบ้านไหนครับ
พอในตำบลด้วยสามารถ
พอในตำบลอาจสามารถนะครับถ้าใครอยากจะได้ไปเบิ้งข้อก็ได้ครับพี่น้องเนาะโทรเบอร์ตามเบอร์เมื่อกี้แล้วครับพี่น้องครับงามๆครับพี่น้องคู่นี้เนาะ เดี๋ยวจะพายางไปเบิ้งขอไปเบิ้งข้างในด้วยครับพี่น้องเด้อ ถ้าไผมักตัวใดคู่ใดนะครับพี่น้องครับ ก็ เข้ามาเบิ้งเอาครับพี่น้องหรือว่าจะโทรไปตามเบอร์โทรที่ ให้ไปเมื่อกี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับเด้อเดี๋ยวมาเบิ้งว่าจัง เราเดี๋ยวพาเบิ้งตัวนี้ตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับ
37จ้ะ
เท่าไหร่ก่อน
37จ้ะ
37นะครับพี่น้องตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องเนาะ อันนี้ผสมไปครับนี่
2 เดือนครับท้องได้2 เดือนเลย
อันนี้บ่แน่ใจนะครับพี่น้องมันแซวกันสิพี่น้องเนาะ37นะครับพี่น้องส่วนสูงกับ150บวกในส่วนของนมดำกลีบหูดำหูสั่นนะครับ งัวจากบ้านไหนครับนี่
บ้านเปื่อยน้อยตำบลเทียนไงครับ
เปื่อยน้อยนะครับพี่น้องเนาะ ฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยพอ
093
093
497
497
6231
6231อันนี้เปิดไว้ต่ำกว่า40,000นะครับ30,000กว่าครับพี่น้องตัวนี้ไงนี่
เปิดไว้30,000
สรุปเราท้องท้องบ่กับพ่อ
ท้อง2 เดือน
ท้อง2 เดือนนะครับพี่น้องนะผสมไว้พันรอบมา2 เดือนนะครับเนาะถ้าอยากจะได้ตัวนี้เดี๋ยวจะพาเบิ้งส้นท้ายครับพี่น้องครับ ส่วนท้ายจิ้มดำๆนี่แหละครับพี่น้องเด้อนี่แหละเบิ้งหางนมดำนะครับพี่น้องครับนมโบดดีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ้ง ยังมีให้เบิ้งอีกหลายเด้อครับในส่วนของงัวงามนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งงัวของคุณพ่อตัวนี้นะครับในเรื่องของเม็ดสีเนื้อหนังตัวนี้ก็ดีขึ้นกันครับพี่น้องแดงเข้มๆแล้วครับเด้อจิ้มดำๆนะครับเนาะปัญหาการเดินขาทกขาถอนบ่มีนะครับพี่น้องครับ สีแดงดีครับพี่น้องบัดนี้ตัวนี้ไอ้ ห้องไว้เท่าไหร่ครับพี่พ่อ
65ครับ
65ท้องไปครับนี่หรือเป็นงัวสาวนะครับพี่น้องเนาะ เป็นงัวสาวบ่ท่านในท้องนะครับพี่น้องเด้อในส่วนของ กะโหลกหนานะครับพี่น้องเนาะถีบหูดำๆแบบนี้แหละครับผมถ้าไผมักห้องไว้65ในส่วนของไหล่นะครับเนาะ ผมกับในส่วนตัวของผมนี่ผมว่าแล้วแต่ผู้มักนะครับว่ามักกว้างมักหน่อยมักหลายส่ำใดนะครับผมกับจิตไทยให้เบิ้งตะวันน้ำนี่หนามาหลายครับผม65เด้อพอเอามาจากตัวครับ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวฝากเบอร์โทรศัพท์ได้พอ
06 22
ครับ
07 4085
พ่อจากบ้านไหนครับนี่
โคกสีดาครับ
โคกสีดานะครับเนาะบัดนี้ในส่วนของพวกสายหูลูกกระทบนี่ครับใหญ่ๆแบบนี้ก็มีเด้อ อันนี้ลูกน่าจะเป็นแม่ลูกบ้ายนี่ โอ้พี่กับน้องนะครับพี่น้องเนาะอันนี้จังไอ้สูงใหญ่ทั้งคู่นะครับตัวใหญ่ก็ที่160บวกแล้วครับพี่น้องเนาะส่วนตัวนี้บด150ได้เด้อครับเด้อตัวน้อยนี่ก็ได้สูงใหญ่ทั้งคู่ครับเพราะว่าโครงสร้างของงัวฮินดูบราซิลเนี่ยมันก็สิสูงใหญ่อยู่แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเสียภาพไปเบิ่งกันว่า จังคู่นี่แต่ละตัวนี่เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่จังแม่น้อยเท่าไหร่ครับนี่47นะครับเนาะห้องไว้47นะครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับเนาะบัดนี้ในส่วนของไอ้ตัวใหญ่ล่ะครับ
ตัวใหญ่ก็58
58ตัวใหญ่ผสมไปครับ
ตัวใหญ่สม2 เดือนแต่ว่าสมโตเด้อ
ตัวใหญ่นี่ผสมคมโต2 เดือนนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเด้อ แบบนี้นะครับเด้อ น้ำมาหลายด้วยลักษณะโครงสร้างของงัวฮินดูบราซิลเนี่ยครับมันก็ที่โตใหญ่อยู่แล้วเนาะหาบามันไปใส่เอาครับพี่น้องถ้าอยากจะได้เนื้อหนังที่มันเต็มกว่านี้นะครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับไอ้ครับ
094
094
526
526
0204
0204นะครับพี่น้องครับ
สวงเด้อ
เมืองสวงนะครับพี่น้องกลับไปเบิ้งยุคคอกได้นะครับยุคคอกกับที่มีอีกที่มันบ่ครับ
ครับ
มีนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งตัวแดงตัวนี้อันนี้ จ้างของไอ้นี่ห้องเท่าไหร่ครับนี่ 59เด้อครับพี่น้องเด้อเป็นงัวแดงเข้มนะครับอันนี้หูจักพ่อหูบ่ครับว่าพอมันสายไหนครับผม
ของชื่อว่าครับพร
เพราะลูกของ CY096 เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้แหละครับส้นสูงก็ น่าจะเกิน142ไปหา145นะครับพี่น้องตัวนี้เนาะลักษณะตัวนี้จะเป็นคอไลท์เด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่าในส่วนลักษณะของคอไลท์ตามที่ไปเบิ่งในงานประกวดบุรีรัมย์กรรมการเพิ่นก็จะบ่ได้ติช่วงบ่ได้ติตัวนี้เลยครับพี่น้องเนาะแล้วก็ฟาร์มไว้ใส่ของหมอพี่ตามที่ผมได้คุยกับหมอพี่นะครับ ในส่วนของแบบนี้ของหมอพี่ก็หลายคือกันแล้วก็ให้ลูกดีทุกตัวครับพี่น้องครับอันนี้บ่เป็นตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อในส่วนของกรรมการที่ประกวดนะครับเนาะตัวยาวเม็ดสีสวยมากๆครับพี่น้องแดงเข้มนะครับเนาะ ถ้าใครอยากจะได้แบบนี้ งวดตัวนี้จักเดือนละครับ
2 ปีแล้วครับ
อ๋อ2 ปีนะครับอันนี้ท่านผสมเป็นบ่ครับนี่
บ่ครับ
บ่ท่านผสมนะครับมันขึ้นไหมครับนี่
ขึ้นแล้วครับเป็นสัตว์แล้ว
อ๋อเป็นสันแล้วแต่ว่าท่านผสมนะครับพี่น้องเด้อนี่
ขึ้นแล้ว
พร้อมผสมนะครับเนาะในส่วนของจิ๋ม จิ๋มดำๆนี่แหละครับพี่น้องเนาะมากแบบนี้ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ก็ได้
59ครับ
59เด้อฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
081ครับ
081
717
717
6106ครับ
6106นะครับเนาะพี่น้องครับ นี่แหละในส่วนของวัวงามก็มีให้เลือก หลากหลายไส้หลากหลายขนาดหลากหลายราคาครับพี่น้องถึงว่าทองงัวสาวงัวแม่ลูกแล้วแต่ไผมักลักษณะแบบใดนะครับเด้อก็ลองเอาไปเลี้ยงเบื้องแล้วก็ค่อยๆพัฒนากันเอาครับผม ว่าจะไปต่อได้บ่แต่ว่าในเรื่องของตลาดวัวงามถึงว่าราคามันจะลง จากช่วงก่อนนิดนึงครับพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเบื้อง แม่เท่าโบด Boonchoo Channel ครับผม ใช่ครับ นี่นะครับพี่น้อง ในส่วนของเงาเท้าบัวกับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับอนาคตพอพันธุ์นะครับเนาะหรือว่าจะเป็นสายขุนนี่ครับพี่น้องถ้าอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะในเรื่องของ จังตัวผู้ตัวนี้ไอห้องไว้เท่าไหร่ครับ
31,500
31,500นะครับพี่น้องครับนะผู้ใดมักในของตัวผู้นะครับเนาะอนาคตพ่อพันธุ์ได้สวยแล้วครับบัดนี้ตัวนี้ลูกของพ่อใดครับ อันนี้ลูกบ่หูคือกันนะครับว่าลูกของพ่อใดครับพี่น้องเนาะแต่ว่าปลายลึงลักษณะของไข่เนี่ยก็สีดำดีนะครับพี่น้อง พริกเม้นนี่ก็บดมาเต็มขึ้นกันแล้วครับพี่น้องส่วนสูงก็จะประมาณ135ได้นะครับพี่น้องเด้อนี่ตัวนี้ถ้าใครอยากจะได้นะครับเนาะ นี่ก็บอกเรื่องปลายดำนะครับเนาะต่อลึงมันอาจจะย่อนไปครับผมตัวนี้นะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อส่วนท้ายนี่นะครับไข่โบดนะครับเนาะ บัดนี้ตัวโบดเขาโบด2ตัวแม่ลูกป่ะครับเนี่ย โอ้ตัวเดียวของพี่ตัวเดียวนะ โอ้เต้นึกว่าแม่ลูกครับพี่น้องไอ้แม่นี่ห้องไว้เท่าไหร่ครับแม่ใหญ่ๆนี่ 57,000นะครับแม่ใหญ่แบบนี้นะครับพี่น้องเด้อส้นสูงก็เกือบ160ได้นะครับประมาณนั้นเนาะสูงใหญ่ครับพี่น้องอันนี้ผสมไปครับตัวเท่าบนนี่
มันเขาว่ามันท้องเกือบ7 เดือน
โอ้ตามที่เขาออกมาจากขอเก่าเพิ่นมาท้อง7 เดือนโอ้160ได้ครับพี่น้องนี่สูงใหญ่เลยนะครับพี่น้องเด้อบัดลงมาเบิ่งกะคักนี่ สูงใหญ่ครับผมอันนี้50กว่าเด้อครับพี่น้องเด้อบ่ถึง6เด้อตัวนี้แต่ว่าท้อง7 เดือนแล้วว่าซั่นแล้วว่า นี่นะครับเด้อฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับไอ้ครับ
061
061
913
913
9754
9754นะครับพี่น้องครับ งัวมาจากบ้านไหนครับนี่
ยโสครับ
ยโสนะครับพี่น้องเด้อกะสิเห็นอยู่ตลาดเชียงหวางกะสิมาครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จังตัวนี้เพิ่นก็ต่อรองราคากันอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผม ในส่วนของราคาวัวส่วนวัวงามกับสิประมาณนี้นะครับพี่น้องครับมักตัวใดชอบตัวใดนะครับเด้อก็เลือกเอาครับผมจะในคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมในส่วนของงัวราคากลางๆหรือว่างัวราคาต่ำกว่านั้นก็จะพาไปเบิ่งในคลิปหน้าครับผมแต่ในคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ